เมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมา พลโทนันทเดช เมฆสวัสดิ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมระบบแฟ้มนายจ้างอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมรามาการ์เด้น กรุงเทพมหานคร โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศกว่า สามร้อย คนเข้าร่วมคาดว่าภายในปีนี้การปฏิรูประบบการจัดเก็บแฟ้มนายจ้างจากกระดาษสู่อิเล็กทรอนิกส์จะดำเนินการแล้วเสร็จกว่าครึ่ง และจะเสร็จสมบูรณ์ภายในปีหน้า
กระดาษเป็นแหล่งที่แพร่เชื้อโรค แล้วก็เป็นภาระในการจัดเก็บทำให้การปฏิบัติงานเต็มไปด้วยความล่าช้า ดังนั้นทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจึงมีความคิดเห็นว่าเราควรทำให้สำนักงานสะอาด และก็บริการประชาชนได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
โดยในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้จะมีการจัดพิธีเปิดอย่างเป็นทางการใน สี่ ภาค พร้อมเริ่มดำเนินการจริงทั่วประเทศ